สวัสดีครับผมพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกตอนนี้น้องยูริมาถึงแล้วนะครับ
ยูริหากิน
บักลาเศร้าไข่ไปลูก
ใครล่ะครับ
ไข่เหรอเนาะ
ไข่หรือไข่
ไข่หรือไข่ครับ ไข่ขึ้นแล้วน้องยูริกับคุณแม่มาถึงแล้วนะครับเอาตอนนี้ก็บอสบิ๊กก็มาถึงพอดีครับสวัสดีครับผมคุณหนูโกกิ
ไข่หรือไข่ปอดนะ
สวัสดีครับผมบอสบิ๊ก
ยังไม่อาบน้ำแต่มั่ว
อ่าสู่ชีวิตครับ
ขี่รถพันกว่ากิโลอ่ะพันพันสามร้อยสี่ร้อยกิโลอ่ะ
พันสามร้อยกิโล
เลียนเลียนเป็นเลียน
ใช่ แลนเป็นแลน
แล้วต้องไปขึ้นเครื่องอีกใช่ไหมเย็นนี้
ใช่คืนนี้ต้องเป็นรายการทีวี
อ่าโถวิธี วิธีดาราเนาะ
ดีขึ้นหรือยังนี่
ห้องขี่
ลีโอเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
ลีโอก็เป็นไข้นะครับส่งโรงพยาบาลนะครับ
ล้างหน้า
คุณแม่เหงาไหมล่ะเมื่อคืนนี่เขาว่าเหงา
เหงาไอ้อุ้ยมันอยู่
เงาอีหยังแตกโคบโคบอยู่
เขาที่เราไปเขาโทรหาเขาเหรอ
ไล่ ไล่สดแข่งกันวอดว่าสัน
ผู้ใดเลยสด
คอย
เด้อย่ามาชี้ผิดคน
น้องไก่หน่อยเนาะ
ก็ก็พูดด้วยกันไม่ใช่หรอก็อยู่ในในกล้องด้วยกัน
เพิ่งกลับจากเพชรบูรณ์นะครับบอสบิ๊ก
รอยผู้ใดได้หรอซื้อบอกพี่น้องซื้อบัตรซื้อตัวด้วยกันนะ
เพิ่งมาถึงหมาดๆนะครับ
เน่าแล้วตอนนี้
ครับผม
น้องยูริอยู่สีไหนเอ่ย
อาบน้ำครับบอสครับอาบน้ำครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีแอดมินเบนซ์ครับ
อยู่สีไหนมือเดี๋ยว ชมพู
สีชมพู
โอ้ยสีชมพูนะ
ตอนนี้เราก็ จะส่งน้องยูริเข้ารีสอร์ทนะครับแล้วเราก็จะไปที่สถานที่จัดงาน
เออตอนเนี้ยไปไปตลาดก็พูดว่า พูดว่าไปตลาดคืออย่างที่
ที่มอขอนแก่นนะครับผม ฝาก
ไปทั้งสอง
พี่น้องเด้อครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับ อี พี สิบครับ อี พี สิบนะครับผม สวัสดีครับแม่แซมสวัสดีครับ อี พี สิบนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับกีฬาสีครับพี่น้องครับกีฬาสีในขอกไก่เล็กๆนะครับ อันนี้รายงานคร่าวๆนะครับบอสมาจากเพชรบูรณ์แล้วจะอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็รอขึ้นเครื่องไปที่กรุงเทพเย็นนี้นะครับส่วนน้องยูริก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจากนั้นเราก็จะไปสถานที่เพื่อที่จะเตรียมงานกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
เออแม่รู้ว่า